อยู่ที่ก่อน
ลงที่กันลงมานะ
โอเคอะ อยู่นี่ใครหนึ่งสองสาม สวัสดีครับทุกคนผมชื่อโนพีและวันนี้เราก็ได้มาเล่น Minecraft มินิเกม Galaxy War กับพี่โบ๊ทจากที่ Family Wizard1st พี่WopLastNight แล้วก็แค่นั้นนะครับ ก็ไม่มีใครแล้ว
แค่
ก็แค่นั้นแหละเออ
<laughs> แค่นั้นแหละ
ไป
ไอ้เปรมด้วย
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
ตามพี่ โอเคตามพี่นะ
ไอ้
3 2 1เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม Minecraft ในมินิเกม Star Wars หรือ Galaxy War อยู่กับผมเวอร์แฟมิลี่อยู่กับโนพีอยู่พี่วอลกันในทีวีแล้วอยู่กับเปรมครับ วันนี้เราอยู่ในทีมของอะไรนะ
ไอแฮกเกอร์
ของอะไรของนะ
รีเบลทีมดีอ่ะทีมคนดีอ่ะ
ทีมเป็นคน
เราเป็น
คนดีตรง
ดี
ฝ่ายบุก
ไหนวะเนี่ยโจมตี
เราต้องตีสีแดงอ่ะ
ฝ่ายโจมตี
เราเป็นฝ่ายบุก ดู Star Wars เราต้องบุกพวกนี้ป้องกันอยู่แล้ว
คือเรา ต้องการอย่าให้เราต้องการให้หุ่นเราไปถึงตรงนู้นให้ได้นะครับ
ใช่ให้ไปถึงจุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มี หมด5 ถึง 4จุดอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า
อ้าวตายแล้ว
ตายเฉย
โอ้ยโดนสวย
โอ้ตาย
เกิดใหม่เลย
สองหนึ่งปุ๊บอ๋อมันจะ respawn ได้โอเค
โอเค
มีจรวดด้วยว่ะ ยิงเจไดก่อนเลยนะตัวพวกนี้มันวิ่งเร็ว
เจไดวิ่งเร็วใช่
แน่ตายหายแกไอ้เปรม
ไอ้เปรม
เป็นคนข้างกับเราเหรอ
เนื้อบอก
เกมคนละข้าง
นึกว่าไอ้เปรมมันไม่มาเลย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
แอปแปลง
โอ้ย skill
โยนระเบิดตุ่ม
ไป
อ้าว
ฟิลเปรมมันชอบมาโบกใช่ไหมอ้าวเฮ้ยใครยิงวะ
ร้อย ตาย
ยิงเลย ฟิล อ้าวกระสุนหมด
เฮ้ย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 
ต้องยิงสีแดงใช่ไหม
ยิง มาใช่
ใช่ครับใช่ครับยิงสีแดงยิงสีแดง
ยิง bounty hunter เปมาอีกไงเปมาอีกไงเปมาอีกไง
มาเหรอมาเหรอมาเหรอ
อ้าวเฮ้ย
ไอ้เปรม
เปรมตายเปรมตาย
ไอ้เปรมตายนี่แน่
ตายเปรม
ดาบ
ตาย
เราเป็นทีม
ตายซะเปรม
ดาบ
บุกทำไมเปรม
แววแววแวว
ฟิล
ยิงมันยิงมัน
ฟิล ตายโดนต่อยหน้า
เรียบร้อย
ปาบุกไปครับ
ตายเรียบร้อยเลย
เดิน
บุก
ค่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
บุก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 
เราต้องอยู่ใกล้ๆหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ถึงจะเดิน
บุ๊บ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  อุ้ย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 อ้าวได้อีกคนนึงนะครับ
ใช่
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คิวไปสอง
เรียบร้อยหัวแตก
โดน คือเจไดอ่ะมันตีทีละ35 damage มั้ง3ทีก็ตายอ่ะเฮ้ยเปรมมาเปรมมา
เฮ้ยเฮ้ยเป
เป
เปรมมา
มาเปมา
มากายเปมาโอเค ตาย
อุ้ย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 
ระวังไอ้ที่เป็น
ร้อย
ระวังไอ้ที่เป็นคนเดียว
ยิง ใช่ใช่เปรมแม่งคนเดียว
มันจะมีบอทด้วยอ่ะอ้าวตาย
เปมันรู้เปมันรู้พี่มันรู้ที่มันรู้พวกเราอยู่ไหน
อ้าวตายเฉยเลยงง
ใช่
โดนยิงไง
ทำไมจะไปยิง ไปใกล้หุ่นยนต์ไปใกล้หุ่นยนต์ไปใกล้หุ่นยนต์ มันไม่เดิน
ตืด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 
เออตื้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 อเปรมแมง ยิงเปรมโอ๊ยตาย
เปรมอยู่ข้างหลังเปรมอยู่ข้างหลัง
ไอ้เปมไอ้เปมยิงไอ้เปม
เอาตัวอื่นได้วะเนี่ยเอาตัวอื่น
เอา
เอาตัวบุกี้
เรื่องอะไรวะ เรื่องไงอ่ะ
บุกี้เออบุกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวตายเลย
ตอนนี้มี4จุดนะมีจุด A ถึง D ตอนนี้ จุด A เราอยู่ที่ 98% นะจะไปถึงจุด B แล้ว
นี่แหละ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 
เปลี่ยนเป็นเจไดบ้างได้ไหมเนี่ย
จุด
อ้าวแล้วทำไมค้างวะ
ตายครับ
รอก่อน
แหลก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 อ้าว
อ้าวใครหัวระเบิด
แหลกว่ะ
อัดหน้ากูเนี่ย
ผมมันขึ้นเลขพิกัดอะไรวะเต็มไปหมดเลย
คริสแลม โอ้ยนี่อะไรอ้าตาย ทีนี้แม่งเก่งว่ะ ไปเอา
เอ้า
จุด A ได้ก่อนเร็ว
ตายเฉยเลย
ข้างข้าง ข้างข้างใครมีแชทขึ้นบ้างอะ อะไรอันเลยอะ
ยิง
unlock ไง
เปรม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เปลี่ยนเป็นดาบ saber บ้างฮะ
เออ
เอา
ตายอย่างเงี้ยเออ
ไอ้เปมไอ้เปมไอ้เปม
เลือดออก
ไอเปรมอีกแล้ว
ไอ้เปมโดนคิวเลย
ไปเอาหุ่นไปเอาตรงไปเอาหุ่นยนต์แล้วเวลามันได้
ฮะ
reset
ไปเอาเลยเหรอ
ไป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 
เออไปเอาแม่
อืม
หุ่นยนต์
จะได้
เอ้าเหี้ยค้างโอ้โหกระตุกตาย
จะได้
บาดมาก
เปรมแม่งใกล้แก
เป็นมันเล็งพวกเราเว้ย
ใช่ใช่เปรมแม่งเล็ง
ก็ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้ไปหรอก
อืม
จริงเราก็ไม่ให้ผ่านหรอกเฟรมพวกพี่ก็ไม่ให้ชนะหรอก
เรียบร้อย
อ๋อเด้อ
แน่นอน
เดี๋ยว
โอ้ย
เร็วครับเร็วครับ
ไปบุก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 ไอ้เปมไอ้เปมไอ้เปม
โอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยนของทำไมวะเนี่ย
โอ้โห
ตายแก
ทำไมเปมมันแรงจังวะ
มันใช้ดาบเลยไซเบอร์ไล
ฮะ
นี่ก็ใช้ saber เหมือนกันแต่ทำไมตายก็ไม่รู้
ต้องใช้ลีออน
ถุย
อืมถุย
ถุย เราจะแพ้แล้วครับ
ใช่เหรอเราสีน้ำเงินน่ะ
เนี่ยยิงเพื่อนเราไม่ก็มาบังไอ้ห่า
ไอ้ห้าและหกอ่ะ
แปดแล้ว
เอ้าตายเฉย
คือเราเสียเลือด
กระสุนอย่างนี้มันเติมพลังเลยวะกระสุนเนี่ย30
อ๋อ
วิ30วิ 30 วิ30
ตายแล้ว
วิ 30 วิเองเร็ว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 
30 วิ 30 วิ
98% เองอ่ะ ไปแล้วอ้าวตายโอ้
ไป ไปเร็วเร็ว
แล้วบุกมัน ดันทำไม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 
มันต้องมีคน
มันดันกันอยู่
เย็บไปอ้าวตายอีกแล้ว
เยอะ
โอ้ยเปรมไม่เปรมอีกแล้วอีกแล้ว
ต้องมีคนเยอะพออ่ะ
ไอ้เป
ทีมมันน้อยน้อยไหมพอๆกันนี่หว่า
ตายเหรอเฟรม
อ้า ว98 98% โอ้ยเกมโอเวอร์
เอ้าโอเวอร์
แพ้
แพ้อีกแล้ว
แพ้เลย
GG easy
เอ้ยจีเลย
โอ้ย
เกมนี้ก็เป็นเกมที่บางสร้างดีนะ
เออ
มาเรามาอีกรอบหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวมันยังไม่อ๋อจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ใช่มา
ไอรอน
ล็อบบี้ 51
ล็อบบี้เดิมอ่ะ ไกซี่บอลเหมือนเดิม
51พี่ล็อบบี้ 51
ไหนวะ
มาละ
ไหนอะอยู่ไหนกันอะ อยู่คนละล็อบบี้เลยเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
ลบ 51 51
ก็เข้ามาในกาแล็กซี่เลยเข้ามาในกาแล็กซี่เลย
มาเอ็ดเด็ด
ผมบอก51
51 51
อ๋อเนี่ยอยู่แล้วเจอเปรมละ
เข้าเลยกดเข้าเลยกดเข้าเลยกดเข้าเลย
เจอเปรมแล้วเนี่ย
เข้าเลยนะ
แวบ
เข้ามาเลย
กดเข้าเลยครับเชิญเลย
เข้าไปแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาเลยเข้ามาก็อยู่
ทำไมมันแหลกๆวะ
ทีมไหนทีมไหนทีมไหน
ห้องเดียวกัน
Defender Defender
โอ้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 
มา Defender ดีกว่า
ทีม ทีมเลว
ทีมป้องกัน
ทีมเลวใช่ไหม
ทีมป้องกัน
อืม
อ้าวแม่งโหลด resource pack
โอ้ย
ทีมขาวทีมขาว
เราไปอยู่สีขาว
ทีมเอ็ม
มา
ทีมเอ็มไพร์
โอเค
อยู่แล้ว
Empire
แตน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 
ตอนนี้เราอยู่ อะไรไพเออร์ ตื้อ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 
ดื้อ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 
ตื้อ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 
คันขันห้ำคันคันหำขันคันคันคันหำขันคันขันหำขันหำ
ไอ้นี่
หืม
ขอเหอะมึงไอ้สัส
คำถามไม่เคย
สองหนึ่งเริ่มเกม
มาแล้วเอาทางไหนวะ
เบ เบ มันพวกไม่ดีอะ
เป็นพวกคนเลวอะ เรื่อง
ใคร
ใครอยู่ตรงข้ามนะ
เลวๆเนี่ย
ใครเขา
พวกเรา
เออ
ยืน
ชอบ
ดีละ ป่ะป้องกันอย่าให้มันบุกมาแล้วกัน
ใครเป็นดาร์คเวเดอร์วะ
ดาร์คไรเดอร์
อ๋อดาร์คเวเดอร์
Dark Raider
ดาร์ก
ดาร์คไรเดอร์
ยิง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 มันยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตอร์ปิโดนี่
ยิงแม่งอะ
ได้คิว0 SS 2
อ้าวได้ละหนึ่งคนครับ
เฮ้ย วายเปรมแม่งเป็นตัวตรงข้ามอีกแล้ว
เออมันคนละ
ไอเปรม
เปรม
พวกกับเรา
มันเล่นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็น ไม่เปรมแม่งเป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่รู้แหละเปรมแพ้แน่คราวเนี้ย
อ๋อ
เปรมแพ้แน่
ได้คิวหนึ่งได้คิวหนึ่งแล้วเว้ย ตายหนึ่ง
เปียงเปียง
บอกเลยครับเปรมเดี๋ยวนี้เปรมมา
เปียงๆอ้าวตาย
เราเป็น defender แล้วก็หาที่แอบยิงแล้วกัน
ทรยศพวกเรา
ไม่เปรมมึงชอบตีเพื่อนวะ
เออเปรม
อ่ะ ก็มันเดินตรงนั้นตลอดแต่ไม่เจอใครเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ
เราต้อง
นั่นไงโดนจรวดยิงตาย
อ้าว กำ
เออ หนูว่าเกิดนานเนอะ defender
ไอเปรมไอเปรมอีกอะ
เออ Defender เกิดนาน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
แต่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 
นี่
ตายละ
อืม
เลือด
หาแอบเออหา
ไอเปรม
แอบแล้วก็ยิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่พอ ใจเย็น
คือตายก็ไม่เป็นเหมือนเดียวอะ
<laughs>
เออเห็นด้วย
เฮ้ยทำไมมันเกิดนานจังวะ10 วิเนี่ย
นานจริงนานของจริงตายครับใครไม่รู้โดนยิง
นั่นไงไอ้เปรมอีกแล้ว
เฮ้ยใครเป็นตัวสีขาวอ่ะเอาไอ้ป้อมออกมาสีไออาวุธอันช่องที่สี่อ่ะ ป้อมปืนอ่ะ
ไอ้เต่าเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
มีอะไรก็ผมใช่ไหมเปรมไปเปรมอย่างเดียว
ใช่เปรมเปรม
เออใช่เปรม เปรมแม่งเปรมจริง
ทุกตัวเป็นเปรมหมดครับทุกตัวจะเป็นเปรมหมด
เออเราวันนี้เราฆ่าเปรมอะ
เฮ้ยข้างๆข้างๆโอ้โห
แม่งไวเกินมาละ ไอ้เปรมเอาอีกแล้ว
เรียบร้อย
นั่นไงเปรมอีกแล้ว
เอ้ยเปรม
เออ
เฮ้ยผมฆ่า5แล้วว่ะ ผมคิวไป5ละ
ดีละ
อู้เป็นเกิดนานมากเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะนานมาก
อืมถูกต้อง
แต่อาวุธมันแรงแต่
reload ก็นานด้วย
อาวุธมันแรงนะ
แรงจริง
ยิง อืม อ้าว
อุ้ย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 
ต้องตายอ๋อโดนตุ๋ย
ไอ้นี่มาข้างหลังแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เออมาข้างหลังโดนตุ๋ย
ตายอีกแล้วโอ้
20 วิ
เออ
เอา
20 วิ โอ้
มึงจะนานไปไหนเนี่ย
ย มันถึงที่หมายมาแล้วเนี่ย
97 แล้วใช่แล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เวลาเริ่มใหม่
เฮ้ย 99เปอร์เฮ้ย
99เร็วเร็วเร็วไปอยู่ตรงหุ่นยนต์อยู่ตรงหุ่นยนต์มันเนี่ยไม่ต้องเคลื่อนที่ อยู่ทางหุ่นยนต์อ่ะมันจะไม่เคลื่อน
เออใช่
แวบ
ปาปาปาหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ไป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  ไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้พวกปอดแหกไปอยู่งั้นนั่นทำไมเนี่ยโดนเลย
เอ้า
พอย capture
เดี๋ยวกูก็ตาย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ตรงไอ้หน้าประตูอ่ะ
อ้าว ได้คิวด้วย <laughs> งง
พวกเราเนี่ย
พวกเราเป็นผู้ที่ใจกล้าที่สุดแล้ว
เออ
มันจะกลัวอะไรกันวะ
เออกลัวอะไรวะ
ตายเกิดใหม่ได้
เออ
ใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยงงเอ้าเฮ้ยจะทางไหนอะเออทางนี้
เขาอาจจะคิดว่านี่คือชีวิตจริงก็ได้นะพี่โบ๊ท
อ๋อหน้าอย่างนั้นวะ ยิงงูไอ้ยิงงูก็โดน
<laughs>
งูก็โดน แต่โดนแล้วหนึ่งตัว
เป็น spectator ก็ได้นะไม่ต้องมาช่วยเล่น
โอ้ยโดนโดนโดนยิงโดน้
โอ ได้ฆ่าแล้วฆ่าไป
ข้างเรามีเฟรม ข้างเรามีเฟรมก็ชนะเว้ยบอกเลยข้างเรามีเฟรมก็ชนะได้
ใครมาโบกมาตรงเนี้ย กระสุนเติมนานจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่นี้อ่ะตายเลยงงเลย
ไอ้เจไดเนี่ยใครก็ได้ยิงมันหน่อยนี่
นี่ไงความรู้
เออเรียบร้อย
อ่าตายแล้วโอเค
สึกแม่ง
โอ้โห
โอ้โหมันวิ่งเร็วมากเลย
เฮ้ยโอ้โหใครแม่งพุ่งมาวะเนี่ยไอ้เจไดเนี่ย อ้าวอ้าว
นั่นเลย
ไม่ได้
งงกระทาง
โอเคตายหมดแล้ว
โคจุงกระเบล
เอาโดนยิงตาย
แม่งเกิดนานเกินบางทีอ่ะ
20 วิ
โอ้มาตบง่ายๆอย่างนี้เลยเออ
หยุดดิหุ่นยนต์ แล้วไปยืนอยู่ตรงหุ่นยนต์ดิ
หนึ่ง 50%นะครับ
ไปยืนตรงหุ่นยนต์ดิกลัวอะไรกันวะไปยืนตรงหุ่นยนต์ตรงขวางหุ่นยนต์รอบเดียวก็จบแล้ว
เออใช่
อืมเรียบร้อย
ใช่ นี่นะทางออก
กลัวกันเหลือเกิน
เออกลัวอะไรยิงแม่งอย่างนี้เลย เอ้าไอ้เหี้ยบังรัศมีกูทำไม
เออไม่รู้มันกลัวอะไรกันเนาะ
เรามีตอมบิโดกลัวอะไร
นั่นตายอีกเวน ไอ้เปม เต็มหน้ากูเลยเนี่ยเปมคิว
เปรมแม่งอยู่นี่เปรมอยู่นี่เปรมนั่นไงกูโดนยิงโอ้ยเปรมยิงก่อนเดือกตายห่าก่อน
อ้าว โอ้ยเปรมยิงอีกแล้ว
โอ้
สงครามเปรม
บดบุยบดบุย
บดบุยอะไรมึง
อ้าวผมโดนพี่บดป่า
โดน
บดบุยอะไรมึง
อ่า
เอาแหลกแหลก
เอาเลยครับกับทีมผม ตายไปเลยครับ เอออยู่ตรงนั้นไปนะอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมาแล้ว
ยิงไป ไม่เมื่อเดี๋ยวก็โดน
เอ้าโนพียิงโนพีตาย
อ่ะไอ้เปม
อ่ะ
อ่ะเป๊ม เป๊ม
อะไรเล่า
เป๊มฆ่าผมพี่
อะไรเล่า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 อะไรอะไรเล่า
เอ เออ
เฟรมบอกให้ทีม
โอ้ย 70% แล้ว70%แล้วเกิดนานยังเลยอ่ะ
กูชนะได้พี่ต้อง
โอ้เกิดเร็วๆดิวะ เกิดช้าชิ
มันเกิดนานเกิน
ไอ
บหาย
อ่ะแพ้
ทีมบุกนี่แม่งเกิดก็ไวนะ
เออ
มึง
ดันก็ง่าย
มาตรฐานมีไหมเนี่ย
อ้าว
เออ
ฆ่าตัวเองไอ้เหี้ยตายเหมือนกัน
โกง
ปาระเบิดใช่ไหมตะเกีย
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงไอ้แปม แม่งไม่เห็นเลย ใครได้ครับยิงเปรมหน่อยครับ
เหี้ย พี่
นั่นไงเรียบร้อย
รู้สึกว่าฝั่งดีมันสอบพี่ต้องกด
โอ้ยเปรมโดนฆ่านี่ว่ะ
พี่กดแท็บดูเลย มีแต่พวกเราที่อยู่ฝั่งเนี้ย
เออ
คนอื่นไม่มีเลยเหี้ยมีแต่พวกเราที่อยู่ด้วยกันคนด้วยกันเนี่ย
อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
เออใช่
กดแท็บดูดิ ไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า
แต่พวกเราอ่ะแพ้ก็
แม่ง
เอ้า
ไม่แปลก
เวรกรรม
พวกมึงใจกัน
ยิงเปรมเนี่ยเอ้ยใครตายยิงแม่งนี่
โอ้ โห แต่ part นี้แม่งฆ่าได้เป็น10เลยเนี่ยมัน
ไอ้เปรม
มันเอง
ตา
เฮ้ยหยุดก่อนหยุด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 
นั่น
โอ้ย เหลืออีกด่านหนึ่งนะ
มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5คนทุย
พวกเราอะ
ไอ้เปม
เอ้ย
5คนกับกี่5คน5คนกับ8คน
เออ
โอ้โห
ไอ้คิดแล้วเกิดก็เกิดช้าไอ้8คนนั้นก็เกิดเร็ว
เออ
ด่านไหนอีกวะเนี่ย
ลงยานลงยาน
โอ้อ้าว
ตามมา ตามมาอยู่นี่
ไหนวะทางไหนวะ
ตูนู่นเห็นบ้างอ่ะ
เสร็จไปแล้วหนึ่ง
เอา โดนระเบิด
สอง
อืม
ตาย
อืม
คราวนี้เกิดไวว่ะ 3 วิ
ไอ้เปรมไอ้เปรมอีกแล้วไอ้เปรมอีกแล้วนะยิงแม่ง
เออ ไอ้เป๋ม
ไอ้เปรม
ไอ้เปรม
ไอ้เป ไอ้เป
มีแต่คนรักมันเนอะ
ไอ้เป๋ม
ไอ้ซับเม
สนุกไว้เรียกชื่อผมอ่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ไอ้ซับเม
อิสระ
แล้วใครเขาล่องหนวะอ๋อมันตายเหมือนกัน
เออ
ยิงอัดทูดับ
มันโคตรตั้งใจเล่นเลยเนี่ยเออ
ยิงอัดทูดับ ยิงเกิดกันเลยไปหน่อยบ้าง
ผมเกิดไกลดีเนาะ
เออ
ตัวอะไรมันบิงไปบิงมาวะเนี่ย
เออเนี่ยมันเจไดมันวิ่งเร็วได้
เออใช่
นี่ไงเรียบร้อยอ้าวไอ้โบ๊ท
เฮ้ยใครปลาอะไรวะเนี่ย ให้คนเยอะขึ้นไม่ใช่ละ
วิ่งกันอะไรกันนักหนาเอา
เสื้อสีฟ้ายิงเสื้อสีฟ้ายิงเสื้อสีฟ้าด้วย
เอ้า
ไอ้เปมไอ้เปม
อะไร
ยิงแม่งเลยได้ไปหลบอยู่ตรงกำแพง
คิดถึงผมกันจังเรียกกันจังเลยดิ
เอาตาย
เราไปเป็นเจไดบ้างดิ
ยิงนั่นแหละเรียบร้อย
มันไส้
เกไดนะเป็นเกได
เราเป็นเกย์ขั้นกระได
เฉย เราเป็นโนพีขั้นกระไดใช่ไหม
ตายพร้อมกันเลย
เป็นโนพีใช่ไหม
ถุยถุย
เกย์
ไอ้เป๊ม ไม่
โนพีเกย์แบบเป็นขั้นกระได
เรียบร้อย
พอโนพีอยาก
เป็นกระไดนะ
แล้วโนพีอยากจะทำอะไรโนพีก็ชอบเอาไอ้นั่นเลื่อนขั้นกระได
ไอ้เปรมครับไอ้เปรมไอ้เปรม
เออเอาไป
No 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 ไอ้เปรม
เป
เอ้า
มแอบเนี่ยตีแม่งเนี่ย เปม
อ่า
เปม
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
ไว้ไว้ไว้
ไอ้เปรมไอ้เปรม
เกิดนานด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
เห็นปะ แม่งยิงก่อนตายก่อน
เออ มึงทำไมมึงไม่ใช้ดาบวะเหี้ย โกงชิบหาย ไอ้เปรม
ตายแล้ว
ตาย เออ ตายนั่นแหละ
ตายให้หมดตายแม่งให้หมด
อย่าแม่งมาถึงไอเนี่ยยาเราพอ ถึง2 นาทีกว่า ยังมีความหวัง
ผมว่าแพ้ว่ะตอนนี้
นี่ไง
นั่นใครอ่ะ
ใครวะแม่งวิ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยชุดดำเนี่ย
เปรมชื่อสั้นๆนี้ใครวะ
ไอ้เปรมมา
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยใครยิงอีกเนี่ย
War of the Flame
เอ้ยตาย
โอ้โอ้ล้มกูให้ได้ล้มนั่นไหนสัตว์เปรมอีกแล้วแม่ง
2 นาที2 นาที
พี่จันทันไม่ได้อีก2 นาที
มันอยู่ที่63%เนี่ย64 65อ๋อ
เร็วๆไอ้เปรม
เอา
หายเปรมอีกแล้ว
ไม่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 พี่ว่าไม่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 
นี่เปรม
ฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยทำไมยิงจรวดไม่โดนวะ
เฮ้ยกันกันกันเร็วกันเร็วกันเร็ว
กัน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 
เปมาเปมาเปมา
ระเบิด
เปรม
ระเบิดมีก็ปาพี่ระเบิดอ่ะ
เฮ้ยทำไม ไอ้นี่วะเอ้าไอ้เหี้ยตายเฉยงง
ไอ้เปรม
ไอ้เปรมนี่ไม่ใช่เปรมใครก็ไม่รู้เออเรียบร้อย
อีก1 นาที
ยิงมา
เร็ว
ใกล้หุ่นยนต์ใกล้หุ่นยนต์เอ้ย
โอ้ตายแก้ว
อีสัตว์เกิดนานเกิน
เนี่ยเราใกล้แพ้เคยเข้าไป2 วิ 3 วิ
1 นาทีอีก1 นาทีใหญ่มันไม่ถึงอีกนะ อีก1 นาทีทุกคน โอ้ยต้องปอนานว่ะ14 วิแน่
1 นาทีเร็วเร็วเร็ว
อยู่ใกล้หุ่นยนต์อยู่ใกล้หุ่นยนต์
ไอ้เหี้ยยิงแม่งเอ้า อะไรวะ ไอ้เปรมอีกแล้ว
อีก5 วิ5 วิจะเกิดเลย5 วิจะเกิดแล้วแอะ
อีก5 วิเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ยทำไมรอบนี้เกิดเร็ววะ
เร็ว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 
แต่อารมณ์แม่ง
เร็วเร็วปาระเบิดไหมไอ้สนเร็วปาระเบิดก่อนเลย
ปาระเบิดปาระเบิด
เปรมเปรมเปรมอย่า นั่นแหละเปรมโดนเนี่ยโดนพี่ พอมดยิงจรวดเต็มๆเลย
นี่แน่
การทันไหมอีก30 วิอีก30 วิอย่ามันเข้าอย่ามันเข้า
อยู่ไหน
นี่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 
อีก30 วิ30 วิ
30 วิ30 วิ 30 วิ 30 วิ 30 วิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อีกอันเดียวอีกอันเดียว
เอ้าตายเฉย
อีกอันเดียวแล้ว
ไม่น่าตาย
เราแพ้เพราะเราโดนลุมครับ
ตอนนี้เปรมไม่ปัญหาไออีกตัวหนึ่งเนี่ย
เอา
เอ้า นี่ด่านอะไรอีกวะเนี่ย
ทายแล้ว
ทางตรงเลยทางกว้างอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
ยิงมาเลย
นู่นไงนู่นไงมาแล้วมาแล้วอ้าวไม่ใช่สีเรา นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยิง
เราเป็นผู้หาญกล้านะฮะเข้าไปฟันตายแล้ว1 ศพ2 ศพ
โอ้ยเติมเลยเนี่ยแก
อ้าวไอสัตว์ไอเปรมอีกแล้ว
เปรมไอเปรมไอเปรม
แม่งขึ้นหน้าไอเปรมเต็มหน้า
โอ้ย
โอ้ยเจไดแม่งวิ่งขึ้นมาแล้วฟัน
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วไอ้บ้านี่อีกแล้ว
กูแม่งห่างแค่นี้ใครห่างแค่นี้ใครไปกันได้วะยี่ตั้ง50 วิ
โอ้ยแปม
อ้าว
กูเริ่มรำคาญชื่อ
<laughs>
เตะมันออกไง
ตกไปตาย
โอเคแพ้แล้วครับ 7.3% แล้ว
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แรงมากเลย
แปม โอ้ย
เราเป็นนักดาบดีกว่า
แล้วทำไม
ดาบ
แพ้แล้ว มาอยู่คนเดียว โอ้ยเกิดอีกนานเลยว่ะ แต่
Game over
Game over
เออ คนมันเท่ากันเปล่าวะเนี่ย
ไม่เท่า
ครับ ผมว่าเราจบเดือนนะโอเคครับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยผู้ชมท่านนะครับเพื่อนๆพี่น้องคนขี้เกียจแล้วเนี่ย โอเคนะก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบหน้าแก้มือเปรมได้
<laughs>
<laughs>